Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ Dans cette vidéo, je vais répondre à ce commentaire จินดาฟองส์นะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะตอบคำถามของน้องจินดาฟองส์นะคะ ที่ถามว่าแล้ววีซ่าหนึ่งปีคะต่อได้ไหม เพราะไม่อยากกลับบ้านค่ะ จดทะเบียนแล้วค่ะอ่านะถ้าเป็นวีซ่าหนึ่งปีนะคะ มันจะเป็นวีซ่าระยะยาวแบบเยี่ยมเยียนนะวีซ่าประเภทนี้เนี่ยในปีแรกเนี่ยมันจะเป็น visitor นะคะ แต่ถ้าภายใน หนึ่ง ปีนี้แต่งงานแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเออขอ titre de séjour เมื่อวีซ่าอันนี้ใกล้หมดได้นะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ก่อนวีซ่าหมด สอง หรือ สาม เดือนนะคะ แล้วแต่เขตว่าทาง prefecture ที่น้องอยู่เนี่ยเขากำหนดว่ายังไง บางเขตก็กำหนด สอง เดือน บางเขตก็กำหนด สาม เดือน ให้ติดต่อที่ prefecture นะคะ โดยในการขอ titre de séjour ใบแรกอันนี้เนี่ยนะคะ จะต้องแจ้งเขาด้วยนะคะว่าขอเป็นประเภท vie privée et familiale นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่แจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะเข้าใจผิดหรือว่าสื่อสารกันผิดพลาด เขาอาจจะให้ visitor มาแบบเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เช็คตรงนี้ให้ดีๆนะแล้วก็เอกสารที่ใช้นะคะ ก็จะต้องมี acte de mariage นะคะที่อายุน้อยกว่า สาม เดือน acte de mariage ก็คืออใบทะเบียนสมรสนั่นแหละ ที่ฝรั่งเศสนะคะ คุณสามารถขอ acte de mariage ฉบับอัปเดตได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าสามารถไปขอที่ mairie ที่ไปจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะต้องใช้อันที่มีอายุน้อยกว่า สาม เดือนนะคะ โอเคค่ะ Bon courage.